กับสวัสดีครับในขอวาลพีสกายแล้ววันนี้พวกเราจะมาเล่น Pigeon Pop อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาเล่น Pigeon Pop เลเวล90ถึง95 แต่ว่าถ้ามีเวลาเยอะผมจะเล่นไปถึงเลเวล100เลยนี่ part 4แล้วนะครับ เดี๋ยว เลเวล90ถึง95เลย โอเค เดี๋ยววันที่18วันศุกร์กับผมจะทำวิดีโอ special กัน แต่ว่าถ้ามันไม่อัปโหลดอะ special กันก็คือผมจะทำวิดีโอ special กัน กับคนบางคนอะแต่ว่าถ้าผมไม่อัปโหลด มันก็หมายถึงว่าคนนั้นไม่อยู่ นั่นแหละ โอเค มันไม่ใช่คนแปลกหน้า ใบ้แค่นั้นแหละ เดี๋ยวอันนี้โฆษณาจะไม่มาแล้ว ไม่เกือบจะเสร็จแล้วเมื่อกี้ โอเคว่าสุดท้ายแล้ว โอเค บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะมาเล่น Pigeon Pop part 5นะครับแค่นี้แหละทุกคนท่านผู้ชมแม่ อันนี้แชร์ให้ผู้ปกครอง แม่ของเธอแม่
Wait a minute. Who are you?
แม่ของผู้ชมแม่ของใครก็ได้ กราบสวัสดีครับนี่ผมวอพีสกาย